โอเคนะครับ วันนี้อยู่เกม onepiece bountyrush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับ วันนี้ผมนะครับจะแจก ไอ ดี นัดเกให้สี่นะครับนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะแจก ไอ ดี นัดเกให้สี่นะ นัดเกให้สี่นี้หมายถึงให้ สี่ เอ็กซ์ เด้อ เพราะว่า ไอ ดี นี้มี สี่ เอ็กซ์ นะครับว่า ให้ สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง โอเค กติกาการแจก ไอ ดี นี้ก็คือ ช่วยกันกดติดตามช่องนี้ให้ถึง หนึ่งพัน subscribe นะครับ อ่า เป็นกิจกรรมแบบฉลองเนาะ หนึ่งพัน subscribe แต่ตอนนี้เนี่ย แปดร้อยยี่สิบห้า ขาดอีกแค่ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะครบ หนึ่งพัน subscribe นะครับ โอเค กติกาแรกคือกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน นะครับ ช่วยกันนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ กติกาที่สองนะครับ ก็คือ คอมเมนต์นะครับว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้พร้อมชื่อเฟซนะครับ อ่า อาจจะ เขียนเหตุผล เออ เขียนเหตุผลนะว่าอยากได้เพราะอะไรพร้อมกับชื่อเฟซนั่นเอง อย่างเช่น อยากได้เอาไปขายทิ้ง อยากได้เอาไปทิ้งเล่นอะไรเงี้ย พร้อมกับชื่อเฟซนะครับ คือบอกได้มาทุกเหตุผลนะครับ คุณจะเหตุผลอะไร แต่ว่า ผมก็อยากให้แบบว่าคนที่แบบเขาไม่มี ไอ ดี เล่นจริงๆอะเนาะ คนที่แบบเขาอยากได้ ไอ ดี ไปเล่นจริงๆ อยากไปปั้นจริงๆ เพราะว่า ไอ ดี เนี้ย ปั้นได้ครับ ปั้นได้ ปั้นต่อได้ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ สี่ เอ็กซ์ ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไคโดตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เล่นไม่ค่อยได้ แต่ว่าผมว่าก็พอได้นะ เออ เอาไปแบบอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ เอส เอส หรือว่าแรง S แต่ผมว่ามันไต่แรงได้อยู่นิดนึง อ่า S ยามาโตะ คือตัว damage ที่แรงมากๆในเกมอะแรงจัดๆอะน่าอาจจะแรงที่สุดแล้วก็ได้ อาจจะอวยอะถ้าพูดว่าแรงที่สุดก็อาจจะอวยหรือเปล่า คลิปรอก็ไม่ได้แย่ครับ อยู่ได้ทุก meta จริงๆ เออ มันยังไงมันก็ ถึงมันตอนเนี้ย ผมมองว่า โรเจอร์ top หนึ่ง ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ top สอง top สามมาคิดรอไม่ได้แย่เลยนะครับ โอเค ไอดีมันพร้อมปั้นต่อได้นะครับท่านผู้ชมเพชรอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด อาจจะน้อยไปหน่อย ก็ดองกันต่อไปนะครับ โอเค ผมก็จะแจก ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับ ก็ อยากให้คนที่อยากเอาไปปั้นจริงๆนะครับ ก็ตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวทวนกติกาให้ใหม่ ช่วยกันกดติดตามให้ถึงพัน subscribe และ กติกาที่สอง คอมเมนต์มาว่าอยากได้เพราะอะไร พร้อมชื่อเฟซ โอเค แค่นี้เลยครับ ขอบคุณครับ ชึบชึบ